พามาดูวัดแท่นหินลำภาชี ด่านมะขามเตี้ยตรงนี้อยู่รอยต่อของจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัด ราชบุรี แต่อยู่ในเขตของกาญจนบุรี เป็นโบสถ์อัศจรรย์โบสถ์ร้อยล้าน โบสถ์สำเภาแก้ว สร้างตามด้วยญาณบารมีของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิ พระเจ้าจักรพรรดินี่เป็นผู้ที่มีรูปร่างเหมือนพระพุทธเจ้าก็เลย สร้างแบบนี้ พระพุทธเจ้าถ้าอยู่ในเครื่องทรงกษัตริย์ก็จะเป็นแบบนี้ แต่พระพุทธเจ้าจะไม่อยู่ในเครื่องทรงกษัตริย์ พระพุทธเจ้าอยู่ในเครื่องทรงนักบวชในเครื่องทรงของพระเท่านั้น เพราะว่าเครื่องทรงนักบวชจะใหญ่กว่าเครื่องทรงของพระมหากษัตริย์ เนี่ยปางจักรพรรดิวรสร้างได้เร็ว ด้วยบุญบารมีของสมเด็จพระเจ้าจักรพรรดิทำให้หาเงินสร้างได้ง่ายมาก วัดแท่นหินลำภาชี ด่านมะขามเตี้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ กาญจนบุรี ใครไม่เคยมาก็มานะ นี่ ปีใหม่คาดว่าปีใหม่ปีนี้จะได้มา หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสด โอ้สวยสีสวย